เราสามารถทำแบรนด์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหม แบรนด์ในที่นี้หมายถึงแบรนด์ที่มีโลโก้ ซี ไอ สินค้าแผนการตลาด รูปภาพโฆษณาและเว็บไซต์แบบ full scale brand ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบรนด์ที่เราทำเป็นแบรนด์แฟชั่น and lifestyle ที่ใช้ภาพประกอบของเรามาเป็นส่วนหนึ่งของ Product ในแบรนด์ค่ะ วันนี้เราก็เลยลองตั้งโจทย์กับตัวเองว่า ถ้าเราในฐานะคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความรู้เรื่องงานดีไซน์อยู่บ้างเนี่ย มาตัดสินใจจะทำแบรนด์อะเราจะสามารถทำทุกอย่างให้เสร็จภายในเวลา หนึ่ง วันได้ไหม การทดลองในวันนี้เราจะทำแบรนด์โดยการจ้างคนที่เป็น specialist ในแต่ละด้านมาประมาณ เจ็ด คน แล้วมาช่วยเราเนรมิตมันออกมา ก็ทั้ง เจ็ด คนนี้เป็นคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเจอ ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยทำงานด้วยมาก่อน เราจะเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์เลย อืม ก่อนอื่นเราต้องหาคนมาทำงานแบบด่วนๆ เราจะเข้าไปดูในเว็บชื่อว่า fastwork dot co คือเว็บนี้เป็นเว็บที่เหมือนกับว่าเป็นแหล่งรวมฟรีแลนซ์สายต่างๆ เช่นแบบ graphic design การตลาดและโฆษณาภาพและเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะมารวมกันอยู่ในนี้ เราคิดว่าตำแหน่งที่เราจะจ้างเนี่ยน่าจะมีทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่ง ส่วนใหญ่เราเลือกจากคะแนนรีวิว แล้วก็จำนวนครั้งที่เขาเคยทำงานแบบถ้าเขาคะแนนรีวิวสูงแล้วเคยทำงานมาหลายครั้ง เราก็คิดว่ามันน่าจะโอเค หลักการเหมือนเลือกร้านอาหารในวงในอะไรเงี้ย คนแรกที่เป็นคนทำโลโก้ของเรา เราเลือกคนที่ชื่อบงกช คนทำ packaging เราเลือกคนนี้ชื่อพานิดา เรารู้สึกว่างานคนนี้ตรงกับ taste เรา motion graphic คนนี้ชื่อว่าคุณเดียนะคะ นักดนตรีเนี่ยเราจ้างคนที่ชื่อธนพล คนถ่ายภาพชื่อประภาวิน คนที่เป็นคนทำเว็บชื่อว่าชยานนท์นะคะ สุดท้ายเราเห็นมันมี category ชื่อปรึกษาและแนะนำ แล้วมันมีคนที่เป็น marketing อยู่การตลาด ก็เป็นฟรีแลนซ์ที่เราเลือกโดยคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอพวกเขาตัวจริงกันเลยดีกว่าพรุ่งนี้ฮะตอนนี้เราก็มาถึงสตูแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวฟรีแลนซ์ที่เราเรียกไปเนี่ยเขาจะมาเจอเราที่นี่กัน เราก็จะมารอกันว่าอึ๊เขาจะเป็นใครอะไรยังไงกัน รอค่ะ
ใช่แล้วครับ ไม่มีค่ะ
เย้เป็นสาวสวยคนแรกที่เขาเข้ามาสวัสดีค่ะ ยังยังค่ะยัง อันนี้ปั๋นจะมาพูดเรื่องแผนการทำงานคร่าวๆให้ฟังนะคะ คือเพราะว่าเราจะต้องทำงานไปพร้อมกันทุกคนดังนั้นแบบมาอาจจะต้องแบบสลับสลับงานกันนิดนึง เดี๋ยวปั๋นจะเริ่มจากคุณบัวจะเป็นกราฟิกคนที่ทำโลโก้ใช่ไหมคะ คุณบัวจะต้องทำงานเสร็จเป็นคนแรก
ใช่ อ่า
แล้วถึงโยนงานให้คุณบิว คุณบิวเนี่ยก็จะทำ packaging ทำอะไรออกมา ระหว่างที่คุณบิวทำ packaging เนี่ย คุณบัวก็จะเอาโลโก้ให้คุณ
เดียค่ะ
คุณเดีย คุณเดียก็จะทำ motion ออกมา ตอนที่ motion เริ่มประกอบร่างแบบเห็นการเคลื่อนไหวแล้วเนี่ย คุณเดียว
เดียวครับ
เดียวก็จะทำ jingle ประกอบ motion อันนี้ไปด้วย ก็อาจจะต้องแบบขยับไปพร้อมๆกัน พอทุกอย่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย ระหว่างนั้นปั๋นจะเอากราฟงกราฟิกแพ็กเกจส่งไปทำ แล้วก็หวังว่ามันจะส่งกลับมาทันที่เราจะถ่ายแบบของมันได้ ไม่ว่าจะเสร็จกี่ชิ้นก็จะถ่ายแบบเท่าที่มี แต่ถ้าอันที่ไม่เสร็จก็อาจจะทำเป็น ทรี ดี mock up ไปก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายพอทำ ทรี ดี mock up แล้วมีภาพทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนั้นโครงเว็บน่าจะเริ่มเสร็จประมาณนึงแล้ว
ครับผม
เราก็จะเอาภาพที่มีเนี่ยไปใส่ในเว็บ
ไปใส่อ๋อครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เห็นงานทั้งหมดแล้วก็อาจจะให้ marketing อะค่ะ ลองดูแผน อาจจะเดินดูรอบๆก่อนก็ได้ว่าวันนี้การทำงานเป็นยังไง
ได้
คิดว่าแผนอะไรเหมาะกับแบรนด์ แล้วก็ค่อยพูดแผนให้พวกเราฟังว่าทำยังไงดี
ได้เลยค่ะ
สู้ๆนะคะทุกคน
โอเค
ได้ไหมอาจจะเป็น จริงๆอันนี้เป็นโลโก้ได้เลยนะถ้าเกิดเอามาบวกกับอันเนี้ยแบบ อ่าน่ารัก ตอนนี้คือรู้สึกว่าคนที่ทำโลโก้แล้วก็คนที่ทำ packaging กับกราฟิกอ่ะเขาดูอยู่ตัวละแบบน่าจะแค่ต้องให้เวลาเขาแบบละเมียดละไมงานนิดนึงอะไรเงี้ย เราไม่ต้องทำอะไรเองเลยเหรอ ทำไม่ได้อะเรารู้สึกว่าเราอยู่เฉยๆเองไม่ได้เราขอวาดรูปใส่เข้าไปในงานคือเราว่าพี่คนที่ทำกราฟิกเขาทำน่ารักมากแล้วถ้าเกิดว่ามันมีงานเราเข้าไปอีกสักหน่อยมันน่าจะน่ารักมากเลยแล้วมันมันก็เป็นแบรนด์เราถึงเราจะไม่อยากจะทำเองแต่ว่าเราก็อยากจะทำเองแต่ว่าเราก็ เราน่าจะเป็น เราน่าจะมี conflict ในตัวเยอะแหละตัดเป็นวาดรูปกันดีกว่าอันนี้เป็นงานที่เราเคยวาดไว้สักพักใหญ่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ทำให้เสร็จสักทีอืม <laughs> ไม่มี motivation ที่จะทำให้เสร็จอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าจะมาตัดเส้นแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาให้เขาไปใช้เป็นลายพิมพ์เสื้อแล้วก็ อืมอาจจะใช้บนพวกสมุด packaging อะไรอย่างเงี้ย คือเราอะอยากลองทำแบรนด์ของตัวเองมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าเราชอบไปเที่ยวใช่ป่ะเราแบบพูดตรงว่ามันก็ก็คงจะดีถ้าเกิดว่าตอนที่เราไม่อยู่ไทยแล้วแบบเรายังขายของอย่างนู่นอย่างนี้ได้โดยที่ตัวเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เคยจะได้ทำสักทีอะเพราะว่าปกติเราก็ยุ่งมากๆ ตอนแรกๆเรากะว่าเราจะทำโปรเจกต์นี้เล่นๆนะแต่พอเห็นทุกคนมานั่งทำงานแล้วเขาตั้งใจทำอะก็เริ่มแบบ เริ่มรู้สึกว่าฉันก็ต้องตั้งใจด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยยำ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 ขอดูงานหน่อย นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็เอาไฟมาใส่ตรงนี้แทน
โอเค
จุดตรงนี้
เออโอเคโอเคเลย คือรู้สึกว่าเป็นโลโก้ที่เล่าเรื่องดีขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คือตอนนี้กราฟิกในส่วนของโลโก้เสร็จแล้ว เราจะส่งโลโก้ให้คนทำ packaging ทำแพ็กเกจคนนู้นนู้นนี่นั่น แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่โลโก้จะไปอยู่ก็คือบนเว็บโดยการเป็น motion ก็คือแบบขยับดิ้งดิ้งดิ้งอะไรอย่างนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปคุยกับพี่คนทำ motion แล้วเรามีอย่างที่พิเศษมากๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยก็คือ sound อยากให้ฟอนต์น่ะมันขยับแบบดุ้งดุ้งดุ้งอย่างเงี้ย แล้วก็ไฟขยับพรึบพรับนิดหน่อย ติดติดดับดับอะไรอย่างนี้ คือแบรนด์เนี้ยมันจะมีความคุณหนูที่แอบซ่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัว jingle ก็อยากได้ให้มันเข้ากับการขยับอะค่ะ อาจจะแบบตึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเมโลดี้แบบใช้โน้ตไม่กี่ตัวง่ายๆ ให้มันเข้ากับคำอะไรอย่างเงี้ย เพลงมาแล้ว พี่เขาทำเร็วมาก ตอนแรกฉันนึกว่าเพลงจะมาสุดท้าย มาฟังกันนะคะ คือไม่เคยรู้สึกแบบหืดขึ้นคอขนาดนี้มานานแล้วแบบ เพลงเพลงเพลงฟังเพลงให้ใจสงบกัน เราบีแปลว่าอะไรนะ อ๋อเราบีแปลว่าขอเพลงง่ายๆ อะ เพลงแรก หนึ่งสองสามโอเค ก็ง่ายดี อ่ามันคือโน้ตเดียวกับอันที่แล้ว แต่ว่าเป็นแบบกล้องขึ้นหน่อย อืม ถ้าให้เทียบสองอันเราชอบอันแรกมากกว่านะ มีแบบอื่นอีกไหม ข้ามข้ามอันนั้นไปก็แล้วกัน อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ futuristic ปะตื่นเต้นอะไรอย่างงี้คือเราอ่ะชอบจังหวะตื้อดื้อดื้อดื้อที่เขาทำมาแล้วเราอาจจะลองขอให้เขาเปลี่ยนเครื่องดนตรีที่มันทำให้เกิดเสียงเป็นไม่รู้เบสหรืออะไรอย่างนี้ให้เสียงมันต่ำลงฮะไปฮะไปลุยงานต่อ
อ่าเป็นกล่องเปิดฝาออกมาก็เห็นข้างในเป็นแบบว่าเป็นเทคต้อนรับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นเป็นเสื้อ
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
เป็นตัวคาดเสื้อก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาเอาพวกเอาพวกสติกเกอร์พวกเนี้ยอ่าลงมาแปะดูว่าชอบอะไรยังไง
อ๋ออ๋อย น่ารัก
ใช่
ผ่านค่ะ ตอนนี้เราหนีออกมาส่งไฟล์ไปให้ร้านเสื้อยืด คือร้านนี้เป็นร้านที่เราเคยทำกับเขาหลายรอบแล้วแล้วเขาทำเร็ว คิดว่าถ้าส่งเร็วๆก็น่าจะได้แบบวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้โลโก้เสร็จแล้วแบบ packaging ก็มาแล้วเรากำลังรอ motion แล้วก็รอเพลงอยู่ ตอนนี้ส่วนที่ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเลย แล้วน่ากลัวที่สุดก็คือเว็บเขาทำอยู่แหละ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเสร็จวันนี้ไหมอะไรเงี้ย อืม แต่โดยรวมก็น่าจะโอเค พอได้ถ่ายแบบได้อะไรแล้วก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้น <gasps> จริงๆ ถ้าไม่ได้พยายามจะอัดทำทุกอย่างในวันเดียวมันก็คงไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอก จริงๆ เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันน่าจะน่าจะเหนื่อยตัดสินใจมั้งเออว่าจะเอาอะไรจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย พอตอนที่ของทุกอย่างมันแบบยังไม่ได้เสร็จ แล้วเราต้องไปต่อมันก็แอบรีวิวยากเหมือนกันว่าควรจะทำยังไงต่อไป อืม ก็หวังว่าหวังว่าขอให้แบรนด์มันออกมาสวยและดีในตอนจบนะคะ อืม ครับ
ครับผมแก้เรียบร้อยแล้วครับผมเพิ่มเสียงไฟไปด้วย
ครับ เพิ่มเสียงไฟไปด้วย อู้
ครับผมอารมณ์ประมาณนี้
เออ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 ชอบชอบชอบ
ครับผม
ผ่านฮะดีค่ะ โอเค อืม ผ่านค่ะอู้เพิ่งเห็นว่ามันเป็นประกายเล็กๆอีกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแบรนด์ของเราก็จะถึง ถึงฝั่งฝันแล้ว เราก็จะได้กลายเป็น ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์ที่สมบูรณ์ ฮะ ทุกคน
อ่าเนี่ยผมวางเรื่องของหน้า home ใน section แรกคือสไลด์เตรียมไว้ให้แล้วของ Product ที่เราจะแยกหมวดหมู่ที่คลิกตรงนี้ได้ว่าจะมีสินค้าอะไรที่ลูกค้าดู
ค่ะ
เขาสามารถคลิกดูตรงนี้ได้เลย
รอดู
ครับผม
เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบกัน ซึ่งนางแบบก็คือเราเองนั่นแหละ เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อน แต่งหน้า แต่งตัว โอแค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวไปถ่ายแบบกัน แย่ฉันเป็นทุกอย่างแล้ววันนี้เฮ้ย ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า โอ้ ปั๋นทำได้หลายอย่างจัง จ้างดีกว่าก็จ้างได้นะคะ
สอง
โอเคค่ะ จากที่ได้ดูภาพรวมในวันนี้มาทั้งวันเนาะ ก็จะมี Marketing Plan นะคะ อันเนี้ยเรามองออกมาแล้วว่าตัว Target อะค่ะ น่าจะเป็นคน Gen Y นะคะ ซึ่ง Gen Y เนี้ยเขาชอบทำตามใจตัวเอง คือหมายความว่าฉันชอบอะไรฉันจะทำสิ่งนี้ ไม่สนใจกระแสหลักแล้วว่ามันจะเป็นยังไง เขาต้องการความรวดเร็วชัดเจนและตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสื่อสารนะคะ เราควรจะต้อง make it clear คือชัดไปเลยว่าแบบสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารมันคืออะไร
อืม
อยากจะให้เขาทำอะไรยังไงกับเราอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่ง content strategy อ่ะมันก็จะแบ่งออกเป็น สาม เฟสละกันง่ายๆเนาะ เฟสแรกก็คือ entertain ทำยังไงให้เขารู้สึกมีส่วนร่วมกับเรา อย่าเพิ่งขายของใน stage นี้
อือ ๆ ๆ
stage ที่สองคือเริ่ม inform แล้วพอเขาเริ่มสนใจอย่างเงี้ยค่ะ เออเราก็จะเริ่มแบบบอกเขาว่า เอ้ย มันมีสิ่งนี้นะ เรามีขายอะไรบ้างนะคะ ให้เขาแบบได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะ สุดท้ายเราค่อย convince เพื่อให้เขามาซื้อสินค้ากับเรา
อือ ๆๆ
ประมาณนี้
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ ก็ขอให้โชคดีกับแบรนด์ใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ในที่สุดงานวันนี้ก็ เสร็จแล้ว หลังจากที่เราทำงานวันนั้นเสร็จไปแล้วเนี่ย นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วเนอะ จากสีหัวก็น่าจะรู้ว่าผ่านเวลามาแล้ว เราก็มานั่ง finishing งานต่างๆด้วยตัวเอง จนตอนนี้แบรนด์ก็สำเร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะออกไปขายละ แต่ถ้าให้กลับไปรีวิวสิ่งที่เราทดลองทำในวันนั้นเนี่ย เราว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดมากๆอ่ะ มันทำให้ทุกคนไม่ว่าจะทั้งเราและฟรีแลนซ์อ่ะ ก็ทำงานอย่างสุดขีดความสามารถทั้งในด้าน skill และวิชาชีพของตัวเองแล้ว แต่สิ่งที่เราได้จากวันนั้นอ่ะ เราก็เอามาพัฒนาต่อทำนั่นนี่นู่นจนกระทั่งแบบมันกลายเป็นผลงานที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเราก็ชอบมากๆ จริงๆการทดลองที่เราทำไปในครั้งนี้เราว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีของการที่ถ้าใครมีความฝันอ่ะก็อยากให้กล้าทำเหมือนในแคมเปญ Dare to Dream ของ Fastwork นะคะ ซึ่งเป็นเว็บที่เราเอาฟรีแลนซ์มาร่วมงานด้วยนี่แหละ คือ Fastwork เนี่ยเขาอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครก็ตามที่อยากจะเริ่มมีธุรกิจของตัวเองทำแบรนด์ของตัวเอง หรือแม้กระทั่งคนที่เป็น artist แล้วอยากจะหางานฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยว่ามันมีแพลตฟอร์มตัวนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าใครมีความฝันหรือว่ามีโปรเจกต์ที่อยากจะทำเนี่ยก็ไปหาคนร่วมทำงานได้ใน fastwork dot co ค่ะ ให้ทุกคนที่มีความฝันเนี่ยก็ dare to dream นะคะ แบบกล้าที่จะฝันกล้าที่จะทำแล้วก็ลองทำดู ชอบไม่ชอบไม่เป็นไร เรามีโอกาสจะแก้ไขได้เรื่อยๆ เพราะว่าชีวิตคือการเรียนรู้และทดลองค่ะสำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไปซื้อของเราเยอะๆนะ บ๊ายบาย แต่ถ้าไม่ซื้อของจะกดไลค์กด subscribe กดแชร์เฉยๆก็ได้